ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อคืนต้องบอกว่าขุนพลเลอเบลอฝรั่งเศสอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์เกือบจะแย่นะครับบทเอาชนะออสเตรียไปได้เพียงแค่ลูกประตูโทนเพียงประตูเดียวเท่านั้นเองแถมยังเป็นการทำโอนโกของทางฝั่งออสเตรียอีกด้วย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในค่ำคืนวันนี้ยังคงมีเกม ห้า ดาวบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ต้องลุ้นต้องเชียร์กันในช่วงของกลางดึกคืนนี้ครับนั่นก็คือฝอยทองโปรตุเกสอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์จะลงสนามเจอกับสาธารณรัฐเช็กหรือว่าเช็กเคียนั่นเองครับ ฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์ต้องบอกว่ามหกรรมฟุตบอลของคนนอนดึกอย่างศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เข้มข้นเข้าไปทุกขณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่จั่วหัวนัดแรกมาถึงทุกวันนี้นะครับ คู่ระหว่างโปรตุเกสกับสาธารณรัฐเช็กหรือว่าเช็กเกียนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม ห้า ดาวที่ต้องลุ้นต้องเชียร์กันและต้องบอกว่าอยากให้ติดตามในเรื่องของแท็กติกและก็กึนของโค้ชทั้งสองฝั่งว่าใครจะมีดีกว่ากันในการแก้เกมและนำไปสู่ชัยชนะของทีมตนเองครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมประเดิมสนามนัดแรกของกลุ่ม F แข้งฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสดีกรีแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ภายใต้การคุมทีมโดยโรแบร์โต มาร์ติเนสกุนซือชาวสเปนต้องแบกภาระความกดดันมาตั้งแต่เกมนัดแรกลงสนามพบกับสาธารณรัฐเช็กของกุนซืออีวานอาเซกในค่ำคืนวันนี้ครับโดยใช้สังเวียนแข่งขันที่ Red Bull Arena ในเมืองไลป์ซิกคิกออฟเป็นคู่ดึกสุดอีกแล้วครับท่านคือในเวลาประมาณตีสองของบ้านเรา โปรตุเกสก่อนจะลงทำศึกในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์อย่างยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนนี้ลงเกมอุ่นเครื่องไป ห้า นัดโดยเป็นการเก็บชัยชนะ สาม แพ้อีก สอง ยังดีครับที่ผลงานนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถล่มสาธารณรัฐไอร์แลนด์ไป สาม ประตูต่อศูนย์จากพิโดคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่างทองอีกครั้งซันโวเหมาคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้และอีกหนึ่งลูกจากชูอัลเฟลิกซ์สภาพความพร้อมของทีมล่าสุดครับโปรตุเกสคริสเตียโนโรนัลโดวัย สามสิบเก้า จะได้รับโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งลงทำศึกยูโรเป็นสมัยที่ หก ติดต่อกันโดยมีราฟาเอล เลอาแล้วก็เบร์นาโด ซิลวาล่าตาข่ายเคียงข้างพร้อมกับได้แรง support จากสามประสานแดนกลางอย่างชูอัลปาลินยาวิตินยาแล้วก็บรูโน่ เฟร์นันเดสในขณะที่เปเป้ประกันหลังตัวเก่าซึ่งเวลานี้ก็กลายเป็นผู้เล่นที่มีอายุมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ยูโรคราวนี้ด้วยวัย สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยสิบสาม วันในเกมค่ำคืนวันนี้ครับจะลงสนามช่วยทีมฝอยทองเจอกับสาธารณรัฐเช็ก ขณะที่ทางฝั่งของเช็กหรือว่าเช็กเกียเองนั้นลงเกมอุ่นเครื่องมา สี่ นัดล่าสุดครับชนะรวดมาทั้ง สี่ เกมโดยลงส่งท้ายก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เปิดบ้านชนะนอร์ทมาซิโดเนียมา สอง ประตูต่อหนึ่งผมมองว่าเกมนัดนี้ครับโทมัสโซเซกดาวเตะจากสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งฟอร์มกำลังแจ่มกับต้นสังกัดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแดนกลางเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมสโมสรอย่างวลาดิเมียร์คูฟราวในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา ที่แน่ๆครับอีกรายก็คือแพทริกชิกซึ่งเป็นศูนย์หน้าจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนซัลโวไป ห้า ประตูจากศึกยูโรครั้งที่แล้วน่าจะได้รับโอกาสลงล่าตะข่ายอีกครั้งมายืนคู่กับยันคุสตา เรามาดูผัง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ในค่ำคืนวันนี้ครับ เริ่มกันที่โรเบโต มาร์ติเนส เทรนเนอร์เลือดกระทิงดุของทีมชาติโปรตุเกสจะไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับ สภาพทีมมาครบเครื่องทีเดียว น่าจะจัดตัวผู้เล่นลงในระบบ สี่ สาม สาม ผมมองว่าโอกาสที่จะส่งดิโอโก้ คอสตาลงเฝ้าเสาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ก็ยังคงมีอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งก็อาจจะให้รุย ปาติซิโอลงเป็นมือหนึ่งตั้งแต่นัดแรกไปเลย แผงประกันหลังครับ แบ็กโฟร์ วางชาวคาเซโรลงแบ็กขวาครับให้กับนูโน่ เมนเดส คุมเกมรับทางฝั่งซ้ายตามถนัด คู่เซนเตอร์แบ็กใช้รูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ยืนขนาบข้างกับเปเป้แดนกลางก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดส เพลย์เมเกอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะได้รับโอกาสขับเคลื่อนเกมรุกร่วมกับชูอัลปาติญญาแล้วก็ยังมีวิตินญาด้วย โดยส่งสามประสานแดนรุก โดยใช้บริการเบร์นาโดซิลวาอีกหนึ่งแข้งจากแมนซิตี้ซึ่งจะยืนริมกราบขวานะครับให้กับราฟาเอล เลอาเดินเกมรุกกราบซ้าย โดยมีคริสเตียโน โรนัลโดศูนย์หน้าร่างทองกัปตันทีมวัย สามสิบเก้า กะรัตจะได้ลงยืนหน้าเป้าตรงกลางคอยลาดตะข่าย ขณะที่ฝั่งของอีวานฮาเซกครับหัวหน้าโค้ช ทีมชาติเช็กก็ไม่มีปัญหานักเตะเจ็บเช่นกันครับตัวหลักๆอยู่กันครบครันน่าจะยึดระบบเน้นแพ็กเกมรับ แล้วก็รอสวนจังหวะปิดสกอร์ให้คมๆส่งจินริสสตานิกลงเฝ้าเสาแนวรับสี่คนครับวางโทมัสโฮเลสกับรูบินฮาราเนสยืนเซนเตอร์แบ็กริมเส้นวางวลาดิเมียร์ซูฟาลฝั่งขวาแล้วก็ยูราเซกฝั่งซ้ายกลางรับก็มีลูคัสโพรวอตรับหน้าที่ประสานงานกับโทมัสซูเซกครับแล้วก็ยังมีตัวของอดัมฮาโลเชกพลกำลังกับอันโตนิโอบารักขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกับยานสคุสกาพร้อมกับให้ปาทริกชิกดาวยิงตัวเก่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนดีกรีแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นที่ผ่านมานี่เองครับลงเป็นหน้าเป้า ต้องบอกเลยว่าด้วยชื่อชั้นตามหน้าเสือทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสอาจจะขี่อยู่นิดๆหนึ่งนะครับแต่ว่าในแง่มุมขุมกำลังสตาร์ดังที่แข็งแกร่งแล้วเช็คเองก็มีทีเด็ดที่ขาดและก็จะประมาทไม่ได้เด็ดขาด สถิติคู่นี้เจอกันมาในห้านัดหลังสุดครับโปรตุเกสดีกว่าเยอะทีเดียวชนะไปถึงสี่เช็คชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองไม่มีเสมอเลยคู่นี้ครับแต่ว่าเกมที่เช็คเคยชนะก็ต้องย้อนไปถึงนู่นเลยครับยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วชนะไปแค่ประตูโทนเพียงลูกเดียวเท่านั้นเองที่เหลือเจอกันมาโปรตุเกสผูกขาดชัยชนะมารวดทั้งสี่นัดเลยโดยเฉพาะเกมล่าสุดซึ่งเจอกันมาย้อนไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับในศึกยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกโปรตุเกสถล่มไปยับเยินถึงสี่ประตูต่อศูนย์ ดังนั้นในเกมนัดนี้ครับคงต้องลุ้นกันที่กึ๋นของกุนซือทั้งสองฝั่งโรเบโต มาร์ติเนสของโปรตุเกสกับอีวานฮาเซกของเช็กว่าใครจะเก๋าและแก้เกมได้เฉียบขาดกว่ากันและน่าจะเป็นอีกคู่ที่มีการยิงประตูรวมกันเกินสองลูกในนัดนี้แน่ๆครับฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์เมื่อคืนผมต้องบอกว่าผิดคาดกับฟอร์มการเล่นของฝรั่งเศสเล็กน้อยครับที่เอาชนะออสเตรียไปได้เพียงแค่ลูกเดียวหนึ่งต่อศูนย์แถมยังไม่มีคนยิงประตูด้วยเป็นการทำ own goal ของทางฝั่งออสเตรียนะครับในนัดนี้โปรตุเกสครับเหนือกว่าหลายช่วงตัวแถมกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มซะด้วยขุมกำลังก็อยู่กันครบครันครับทั้งพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดราฟาเอลเลอาเบร์นาโดซิลวาบรูโน่เฟร์นันเดส น่าจะผนึกกำลังเดินเกมบุกเข้ากดดันหนักตั้งแต่ต้นเกม แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับโปรตุเกสนะครับ เพราะว่านักเตะเช็กเองก็มีฝีเท้าไม่ธรรมดา ทั้งพาทริกชิก ยานคุสกา และก็อดัมฮโลเซกครับ ซึ่งน่าจะป่วนแนวรับของโปรตุเกสให้ต้องมาระวังหน้าระวังหลังกันพอสมควร รูปเกมน่าจะเป็นฝั่งโปรตุเกสที่เปิดเกมรุกเข้าใส่แบบวันเวเช็คอาจจะต้านทานได้ในช่วงต้นๆเกมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงสุดท้ายก็จะเสร็จฝอยทองโปรตุเกสของโรเบโตมาร์ติเนสคุมเกมไว้ได้จนหมด แล้วก็อาศัยชั้นเชิงจังหวะที่เด็ดที่ขาดเข้าวินได้ในที่สุด ซึ่งผมเองก็มองแล้วว่าโปรตุเกสน่าจะเข้าวินไปเหนือเช็ก สองประตูต่อหนึ่ง หรือไม่ก็ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในขณะที่ทีมร่วมกลุ่ม F ด้วยกันอีกหนึ่งคู่ ผมก็มองว่าทีมเกรดกลางๆอย่างแข้งเติร์กตุรกีกับจอร์เจีย ซึ่งโคจรมาเจอกันในกลุ่มคราวนี้เผลอๆจะแลกกันอย่างสนุกครับ และก็จบสกอร์สูงด้วยผลแบ่งแต้มเสมอกันไปที่ สอง ประตูต่อสอง ค่ำคืนวันนี้ครับมีเพียงแค่ สอง คู่ในกลุ่ม F ที่ลงเตะกันเท่านั้นนะครับ ผมมองบอกเลยนะครับว่าเกมนัดนี้น่าจะแข่งกันสนุกทั้ง สอง คู่นะครับในเกมกลุ่ม F คู่ตุรกีกับจอร์เจีย ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมระดับเกรดเลเวลกลางๆก็จริง แต่ผมเชื่อว่าด้วยชื่อชั้นคงจะมีดีพอที่จะแลกกันอย่างสนุกดุเดือดแน่นอนครับ ไม่เช่นนั้นคงจะไม่สามารถหลุดเข้ามาถึงรอบสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ได้ แต่ที่เด็ดที่ขาดผมมองแล้วว่าทีมร่วมกลุ่มอย่างโปรตุเกสน่าจะเป็นฝ่ายเข้าป้ายวินและสุดท้ายแล้ว at the end ครับจะเข้าป้ายวินแล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มได้ในที่สุดนั่นเองครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน